สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาใส่ปั๊มน้ำติดเครื่องตัดหญ้านะครับ เอาไปดูดน้ำรดผักลองดูนะครับ ว่ามันจะดีหรือไม่มาชมไปด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง GX35 ครับ4จังหวะ เป็นก้าน 28 มิล แกนก้าน 8 มิล 9 ฟันตัวนี้นะครับ จะมาลองใส่ลองดูอันนี้เป็นปั๊มนะครับที่สั่งมาที่ได้มานะครับ ก็มีตัวนี้ครับเป็นแม่ปั๊มใหญ่ครับ ของตัวหอยโข่ง พัดลมดูดน้ำครับ ไม่แพงครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพง และก็ได้ ชุดประแจมา2ตัวครับหกเหลี่ยมกับเบอร์10เบอร์8ที่เขาให้มาด้วย ก็มีซีล ประกอบมันมาอย่างนี้ครับ แล้วก็เสียบลงไป ครับ เป็นทางของมันอยู่ครับ ก็ใส่ ลูกยางเข้าไปนะครับ กันน้ำมันรั่วครับ ตัวนี้ก็ที่ต้องมาใส่ที่เราใส่สายยางนะ ตัวนี้ล็อกเข้าไปหมุนเข้าไปมันก็จะบีบกันครับ ตัวนี้เป็นตัวติดก้นของ ปั๊มนะครับ หมุนเข้าไป หมุนตึกๆพอประมาณก็โอเคแล้วครับ มาประกอบกันครับ เอา ตัวนี้ออกนะครับ เอาหัวเกียร์ออก เวลาตัดหญ้าก็มาใส่คืน เวลาจะไปดูดน้ำแล้วก็เอาตัวนี้มาเข้า สับกันได้ครับ เครื่องตัวเดียวนี่แหละครับ ได้2ระบบ เอาออกแล้วก็หมุนคลายน็อตตัวนี้ออกอีกครับ หมุนคลายออกมาเพราะว่าประมาณมันหลวมตัวนะครับ แล้วก็เอาไม้นะครับกระแทกออก อย่าเอาเหล็กนะครับ เพราะว่าตัวนี้แตกง่ายๆนะครับ ต้องเอาไม้นะครับ ห้ามเอาเหล็ก บางตัวมันก็แน่นนะครับ แน่น นี่บางทีเราเอาเหล็กกระแทก ตัวนี้มันแตกได้ อันนี้เป็น9ฟันนะครับ9ฟัน ถ้าเราสั่งเราก็สั่งแบบ ตัวนี้เราบอกว่าก้าน28มิลนะครับ ก้าน28มิลหมายถึงก้านตัวนี้ครับ9ฟันก็หมายถึงฟันเฟืองตัวของแกนนะครับ เขาก็จะจัด มาตามที่เราสั่งนะครับ อันนี้ก็9ฟันเหมือนกันนะครับ มันก็ลงตัวกับ แกนตัวนี้นะครับ เท่ากันกับ หัวเกียร์เราครับ เท่ากัน แต่เวลาเราจะประกอบให้ดูรูที่เราเจาะใส่กับของ หัวเกียร์นะครับ บางทีก็จะมีหลายรูเพราะว่าเปลี่ยนหัวเกียร์หลายหัวมันก็จะรูไม่ตรงกันของหัวเกียร์ครับ ก็ต้องได้เจาะใหม่อย่างนี้นะครับ ตอนใส่นะครับ เพราะว่า รูตรงนี้ตรงนี้ ถ้าหลีกได้นะครับ อย่าให้มาอยู่ตรงจุดของบ่าตัวนี้นะครับ บ่าตัวนี้ครับ ของรูนี่นะครับ ถ้ามันตรงกันเข้าไปมันตรงกันใช่ไหมครับ น้ำมันจะรั่วเข้าตรงนี้ได้ แล้วมันอาจจะไปเข้าไปที่บูทแกนก้านนะครับ มันอาจจะสึกได้ มันเป็นเหล็กนะครับ มันอยู่ข้างในบูทยาง มันจะเป็นแกนเหล็ก ไปถูกน้ำบางทีมันอาจจะเสียดสีให้หนืดแล้วก็เสียได้ครับ สึกได้เร็ว เราพยายามเอาตัวนี้ให้หลีกจากรูตรงนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราเสียบเข้าไป มันหลีกกันแล้วน้ำก็จะเข้ายากครับ ถ้าเข้าได้ก็จะนิดๆหน่อยๆครับ เวลาเราดันเข้าไปมันจะแน่น รูนี้มันอยู่ไม่ตรง มันอยู่ตรงนี้ก็โอเคแล้วครับ ให้หลีกรูนะครับจะดี เอาเข้าไปเลยครับ ดันเข้าไป ถ้ามันดันเข้ายากก็ถอดยางตัวนี้ออกก่อนครับ เอาไม้ครับกระแทกเข้าไป มันฟิตครับ กระแทกเข้าไปครับ แต่อย่าไปกระแทกแรงนะครับ เบาๆ แต่จะให้ดีให้มากระแทกตรงบ่านี้จะดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวนี้มันก็โพรงบางหน่อย ประมาณนี้ก็จะพอได้แล้วทีนี้ก็มาล็อกตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะไปดันตัวก้านเอาไว้นะครับ ไม่ต้องเจาะรูนะครับ เราดันตัวนี้ไปเบียดกับก้านมันก็อยู่แล้วครับน็อตสองตัวตัวนี้ไปเบียดที่ก้านให้มันไม่เหวี่ยงซ้ายขวา แต่ตัวล่าง ตัวนี้เราหมุนเข้าให้มันล็อกกับก้านให้มันแน่นนะครับ ตัวนี้นะครับ เหมือนเราทำหัวเกียร์นะครับ พอหมุนน็อตจับตัวนี้ได้แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ ติดตูดของปั๊มเข้าไปนะครับ แล้วก็มาใส่ตัวใส่สายยางนะครับ ท่อตัวนี้นะครับเข้าไปแล้วก็ใส่ซีลยางนะครับ ใส่ซีลยางเข้าไป กันซึมนะครับ กันรั่วนี่ก็หมุนเข้าไปทีนี้ก็มาติดสายยางเดี๋ยวไปลองดูกันครับว่ามันจะขึ้นดีไหม จะไปดูดน้ำขึ้นรถต้นไม้ต้นผักแล้วนะครับ ทีนี้มาลองดูดน้ำดูครับ อันนี้เป็นแม่น้ำโขงนะครับ เครื่อง Honda GX35 ต่อสาย อันนี้สายเล็กไปไม่มีสายใหญ่ ผมก็เลยมาต่อท่อ PVC ใส่ดัดแปลงลองดูครับ สตาร์ทเครื่องลองดู น้ำมันจะขึ้นไหม เพราะว่ามันสูงตรงนู้นครับ มันจะขึ้นเนินชันครับ จะขึ้นเนินชัน ขึ้นตลิ่งไปชั้นสูง นี้ผมล็อกเอาลวดนะครับ มาล็อกคันเร่งเอาไว้นะครับ ทีนี้มาดูกันครับว่ามันจะขึ้นไหม ขึ้นนะครับ ขึ้นเลยครับ อันนี้มันสูงมากนะครับ จากตลิ่งขึ้นมาประมาณ 5 เมตรนะครับ อันนั้นฝั่งแม่น้ำโขง ปลูกผักครับ เอามาลดน้ำผัก ทดลองดูนะครับ ลองทำดู ถ้าพี่น้องเกษตรเราสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ เอเลยครับ งานนี้ไม่ต้องใช้บัวหาบให้มันเหนื่อยนะครับ ยายมายืนดูนะครับ ยายอยากจะได้นะครับ อยากจะให้สั่งซื้อให้สักหัว กำลังพิจารณาอยู่นะครับ สุดยอดเลยครับ
สบายเลยเว้ย หาบให้มันเมื่อยเฮ็ดหยัง
<laughs>
กูแค่ปวดหลังปวดเอว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมทุกคนนะครับ สวัสดีครับ